เอาละครับ เสียงปืนแค่เพียงนัดเดียวที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังจะกลายเป็นชนวนของวิกฤตครั้งใหญ่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่มันเปราะบางมากๆ ที่ทุกฝ่ายกำลังจับตามองกันอยู่ เนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของคนคนเดียว แต่มันเป็นเสียงสะท้อนความกลัวของชาวบ้านทั้งชุมชนเลย ที่กำลังเผชิญกับภาพเดิมๆที่น่ากังวล คือพวกเขาเนี่ยติดอยู่ตรงกลางระหว่างความขัดแย้งของสองประเทศ แล้วคำถามคือทำไมความกลัวมันถึงฝังรากลึกขนาดนี้ล่ะครับ เพื่อจะหาคำตอบเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์กันก่อน ซึ่งมันเกิดขึ้นในรูปแบบที่คุ้นเคย และน่ากังวลมากๆ คือทุกอย่างมันเริ่มจากเสียงปืนแค่เพียงนัดเดียวจากฝั่งกัมพูชา ทีนี้ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่อีกฝั่งกลับมองว่า เฮ้ย นี่มันคือการยั่วยุชัดๆเลย แล้วประกายไฟเล็กๆ นี่แหละครับ ที่ปลุกความทรงจำอันเลวร้ายของการปะทะในอดีตให้กลับมาอีกครั้ง ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่ากังวลตรงที่มันคล้ายกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเป๊ะๆเลยครับ เหมือนกำลังฉายหนังม้วนเก่าซ้ำรอยเหตุการณ์ปะทะรุนแรงเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเลย ซึ่งแน่นอนว่าทำให้ทั้งชาวบ้านแล้วก็ฝ่ายทหารต่างรู้สึกไม่น่าไว้วางใจขึ้นมาทันที แต่ว่าเบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกองทัพเนี่ยใครกันล่ะครับ คือผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความตึงเครียดนี้กัน อย่างคุณรุ่งทิพย์เนี่ยแหละครับ เจ้าของร้านซักรีดที่บ้านเพิ่งจะเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งก่อนไปหมาดๆ และตอนนี้ก็ต้องมาเผชิญกับความไม่แน่นอนครั้งใหม่อีก ที่ทำให้ไม่รู้เลยว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่สะท้อนปัญหาใหญ่ได้ดีเลยครับ เงินเยียวยาที่รัฐให้มาเนี่ยเกือบ ห้าหมื่น บาท แต่ค่าซ่อมแซมบ้านจริงๆน่ะมันทะลุแสนบาทไปแล้ว ไอ้ช่องว่างตรงนี้เองครับที่ทำให้ชาวบ้านอย่างคุณรุ่งทิพย์ไม่กล้าซ่อมบ้านเพราะกลัวว่าจะต้องเจอเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก ส่วนคุณกมลรัตน์เจ้าของปั๊มน้ำมันที่เคยถูกจรวดถล่มมาก่อนคำพูดของเธอสะท้อนความรู้สึกของคนที่เรียกว่าจนตรอกแล้วจริงๆ เมื่อความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อทำให้พวกเขาไม่สามารถทำมาหากินได้อีกต่อไป จะเห็นได้เลยนะครับว่าผลกระทบมันไม่ใช่แค่บ้านเรือนที่พังทลายลง แต่มันคือวิกฤตที่กัดกินชีวิตของผู้คน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สภาพจิตใจของคนทั้งชุมชนเลย แล้วในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนขนาดนี้ ฝั่งผู้มีอำนาจแล้วก็กองทัพเขามีท่าทีต่อเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ท่าทีของกองทัพไทยในตอนนี้ก็คือการใช้ความนิ่งและอดทนให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ แต่ในขณะเดียวกันก็เตรียมพร้อมที่จะป้องกันอธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่เหมือนกัน ทีนี้ฝั่งไทยมองว่ากัมพูชากำลังใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าโล่มนุษย์อยู่ คือเป็นการจงใจนำพลเรือน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง เด็ก หรือแม้แต่พระสงฆ์มาอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง ถ้าหากว่าเกิดการปะทะขึ้นมาจริง ๆ ขณะที่นายกรัฐมนตรีของไทยเองก็ขีดเส้นตายชัดเจนเลยครับว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากกัมพูชายังไม่ถอนกำลังทหารออกไป ซึ่งก็เป็นท่าทีที่แข็งกร้าวแล้วก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นไปอีก พอแนวรบทางทหารตึงเครียด แนวรบทางการทูตก็ไม่ต่างกันเลยครับ มันกลายเป็นเกมชิงไหวชิงพริบที่ทุกย่างก้าวต้องถูกคำนวณมาอย่างดี มาดูที่โต๊ะเจรจากันบ้าง จะเห็นเลยว่าสถานการณ์มันจนมุมแค่ไหน คือฝ่ายไทยยื่นข้อเรียกร้องไป สาม ข้อ เพื่อลดความตึงเครียด แต่คำตอบที่ได้จากกัมพูชากลับมีทั้งที่ทำตามแค่บางส่วน แล้วบางข้อก็ปัดไปให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ที ซี เป็นคนพิจารณาทำให้ประเด็นหลักๆ ก็ยังคาราคาซังกันอยู่แบบนี้ และนี่คือเส้นตายที่สำคัญมากครับ วันที่ สิบ ตุลาคม คือวันที่ฝ่ายไทยกำหนดให้ชาวกัมพูชาในพื้นที่พิพาทต้องย้ายออกไป เป็นเส้นตายที่กำลังนับถอยหลัง และก็อาจจะเป็นตัวชี้ขาดสถานการณ์ทั้งหมดเลยก็ได้ เมื่อเส้นตายใกล้เข้ามาทุกที แต่การเจรจากลับหยุดนิ่ง หนทางข้างหน้าจึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอันตรายสำหรับทุกๆ ฝ่าย สรุปแล้วนี่คือปมปัญหาทั้งหมดที่มันผูกกันอยู่ครับ ท่าทีที่ไม่ชัดเจนของกัมพูชา จุดยืนที่แข็งกร้าวของไทย และเส้นตายที่กำลังจะมาถึง ทุกอย่างล้วนเป็นตัวแปรที่พร้อมจะทำให้สถานการณ์ระเบิดขึ้นมาได้ทุกเมื่อ ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่บททดสอบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ แต่มันเป็นบททดสอบที่จะกำหนดชะตาชีวิตของผู้คนนับพัน ที่เรียกดินแดนชายแดนแห่งนี้ว่าบ้านของพวกเขา ในขณะที่เวลามันงวดเข้ามาทุกทีคำถามสุดท้ายก็ยังคงอยู่ครับว่า การทูตจะประสบความสำเร็จ หรือว่าชายแดนแห่งนี้จะเดินทางไปถึงจุดแตกหัก